ขอบคุณค่ะสำหรับข่าวแวดวงการเงินธนาคารตลอดทั้งสัปดาห์นี้จะมีอะไรที่น่าสนใจบ้างนั้น วันนี้เรามาเริ่มต้นกันที่ข่าวแรกค่ะ Money Expo 2015 ชูแนวคิด Beautiful ASEAN ซึ่งก็จะจัดขึ้นยิ่งใหญ่อีกครั้งใน 6 ภูมิภาคทั่วประเทศค่ะ
กำหนดจัดงานมหกรรมการเงินประจำปี 2558 หรือ Money Expo 2015 ภายใต้แนวคิด Beautiful ASEAN เพื่อสะท้อนถึงความสวยงามของอาเซียน ที่เกิดจากการรวมตัวของสมาชิก 10 ประเทศ โดยการจัดงานดังกล่าว จะเป็นการเปิดโอกาสให้ธุรกิจขนาดกลาง และขนาดย่อม รวมถึงประชาชนทั่วไปในทุกภูมิภาค ได้เข้าถึงแหล่งเงินทุนได้อย่างเท่าเทียมกัน ซึ่งจะช่วยเพิ่มสภาพคล่อง กระตุ้นเศรษฐกิจในแต่ละภูมิภาคด้วย และสำหรับแนวคิดในการจัดงานมหกรรมการเงิน Money Expo 2015 ในปีนี้ก็คือ Beautiful ASEAN เพื่อต้อนรับการรวมตัวของประชาคมเศรษฐกิจอาเซียน หรือ AEC 10 ประเทศที่จะรวมกันเป็นหนึ่งเดียวค่ะ
ต่อที่ข่าวที่ 2 ค่ะ ธนาคารกสิกรไทยร่วมมือกับผู้ให้บริการชั้นนำ Private Bank จากสวิตเซอร์แลนด์หวังขยายขอบเขตให้บริการลูกค้าที่มีสินทรัพย์สูง
ธนาคารกสิกรไทยได้ตกลงเป็นพันธมิตรกับธนาคารลอมบาร์ดโอเดีย ซึ่งเป็นหนึ่งในธนาคารที่ให้บริการ Private Bank ที่เก่าแก่ที่สุดในสวิตเซอร์แลนด์ โดยความร่วมมือในครั้งนี้ จะเป็นการรวมประสบการณ์ในการให้บริการด้าน Private Bank ของธนาคารลอมบาร์ดโอเดีย เพื่อยกระดับมาตรฐานการให้บริการแก่กลุ่มลูกค้าบุคคลสินทรัพย์สูง ของธนาคารกสิกรไทย ได้เข้าสู่ระดับสากลอย่างรวดเร็ว รวมถึงเป็นการสร้างความสัมพันธ์ในระยะยาว และสร้างความมั่นใจให้ลูกค้ามากกว่าเน้นการสร้างผลกำไรในระยะสั้นค่ะ
ปิดท้ายกันที่ SME Bank จับมือกับพันธมิตรญี่ปุ่น แลกเปลี่ยนประสบการณ์ เพื่อขยายความร่วมมือในการต่อยอดธุรกิจ
ธนาคารพัฒนาวิสาหกิจขนาดกลางและขนาดย่อมแห่งประเทศไทย หรือ SME Bank จับคู่ธุรกิจ SME ไทยญี่ปุ่น โดยมีผู้ประกอบการกว่า 300 กิจการ เข้าร่วมจับคู่เชื่อมโยงธุรกิจในการส่งเสริมการค้าการลงทุน SME ร่วมกันของทั้งสองประเทศ ซึ่งเน้นกลุ่มอุตสาหกรรมยานยนต์ ชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์ เกษตรกรรม ในการร่วมกันสร้างเครือข่ายความร่วมมือต่อยอดธุรกิจ เพื่อสร้างโอกาสให้ผู้ประกอบการได้สามารถแลกเปลี่ยนประสบการณ์ร่วมกันค่ะ
และนี่ก็คือทั้งหมดของข่าวแวดวงการเงินธนาคารตลอดทั้งสัปดาห์นี้ค่ะ สัปดาห์หน้าจะมีอะไรที่น่าสนใจบ้างนั้น กลับมาพบกับปุ้ยได้สำหรับช่วงนี้กลับไปทางพิธีกรสองท่านค่ะ